สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้ว พบกันอีกแล้ว ช่องไปวัดได้อะไรผู้เฒ่าเล่านิทาน มื้อนี้ลงไปสองคลิป มื้อนี้ลงการไปอบรมที่ว่าผู้เฒ่า เกี่ยวกับความจำ ให้คนหนึ่งไปจำมาแล้วเฮาเป็นคนที่สองที่สาม บ้านเฮาเอิ้นว่าเป็นให้เฮาคิดว่า ฟังจากคนแรก คนที่สอง คนที่สามเล่ามา มันสิเพี้ยนตลอด บ้านเฮาเอิ้นว่า หันเอาไปปฏิบัติ นำไปปฏิบัติคืออย่าเชื่อคนง่าย คนที่หนึ่งจำมาได้นิดนึง แปล คนที่สอง คนที่สาม คนที่สี่ สอง คนที่ห้า บ่เหลือ บ่เหลืออันเก่า อันนี้ก็เฮ็ดให้เฮาฮู้ว่า การสอนความจำ แล้วก็บ่งบอกถึงว่าอย่าเชื่อคนง่าย เฮาไปอบรมเฮาได้หยังมาหลายอย่าง มาต่อยอดความคิดเจ้าของ บ้านเฮาเอิ้นเนาะ แล้วก็ภาพจำดีๆ ที่ไปเที่ยวสวนสัตว์ ไปเที่ยวสวนสัตว์ ภาพ อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ เก็บภาพไว้ เฮาเฒ่าแล้ว เก็บภาพไว้ เก็บภาพที่เฮาเคยไปหั้นไปนี่ เกิดสมมุติ ถ้าเฮาเจ็บไข้ได้ป่วย ถ้าบ่นอนเตียงก็ดีไป ถ้าเฮานอนเตียงเฮาได้มาเบิ่ง มาเบิ่ง ก็เฮ็ดให้จิตใจเฮาดีอีกแบบหนึ่งเด้ ช่วงที่ว่าเฮาป่วยหลายกว่านี้ บ้านเฮาเอิ้นเนาะ มื้อนี้ก็สิไปวัดคือเก่าล่ะ ที่ว่ายายจิตเฮ็ดจั่งซี้ เพราะว่าอยากให้คนเฮามีตั้งแต่ภาพจำที่ดีๆ ไปอบรมหมู่พวกกะ กิริยาท่าทางที่ดีต่อกัน ครูผู้ไปสอนกะมีเป็นตาศรัทธา มีความรู้ความสามารถ เฮามาเบิ่งใส่กัน ยายจิตอยากถ่ายทอดว่า บ้านเมืองเฮาบ่ได้เป็นแต่สมัยนี้ เป็นมา 20 กว่าปี 20 30 มาแล้ว ที่ว่าเขาพัฒนาประชาชน แต่ว่ารูปแบบพัฒนาแตกต่างกันไป ยายจิตบ่อยากให้คนยึดติดอยู่ที่คนใดคนหนึ่ง แต่คนนั้นมาสิดี คนนี้มาสิดี บ่แม่น ให้ยึดติดผลงานของเขา แต่ว่าสำหรับประชาชนเฮา ถ้าเฮาเฮ็ดเฮาได้ เฮาบ่เฮ็ดเฮาก็บ่ได้ ถ้าเฮาหันหลังให้สังคม เฮาบ่ฮู้เรื่องหยังเลย คือกันกับยายจิตเฒ่ามาแล้ว บ่ยอมไปอบรม บ่ยอมไปฮู้ว่าความเคลื่อนไหวของผู้เฒ่าเป็นจั่งใด ยายจิตก็สิบ่ได้มาเว้าจั่งซี้ให้ฟัง ยายจิตอยากให้ทุกคนมีอิสระทางความคิด ตั้งช่องขึ้นมา เฮ็ดไปโลด เฮ็ดไปโลด แต่ว่ายายจิต โอ้ย ซั่วสิผ่านยากหลายเด้อ ยาก ยาก ยากหลายหลายเด้อ <laughs> แต่กี้ขึ้น โอ้ ขึ้น มื้อหนึ่ง 6 ชั่วโมงเนาะ เช้าสอง เที่ยงสอง แลงสอง โอ้ย ซั่วสิผ่าน 4,000 ชั่วโมงนี่มันโดนเด้ โดนโดน เขาให้เวลาปีเดียวเนี่ย ถ้าปีหนึ่งเฮาบ่ผ่าน เขาก็คะแนนเฮาก็ลดไปเลยเด้ เฮาต้องหาอย่างคักเลย มาเว้าให้ฟัง เพราะว่าอยากให้คนเอากิจกรรมของเจ้าของไปอบรม ไปอบรมนั่นอบรมนี่จากผู้ที่มีความสามารถ เอามาถ่ายทอดให้กันเบิ่ง คือกันกับยายจิตไปวัดยามมื้อเช้าคุมื้อนี่ เพราะว่าอยากให้เห็นภาพที่ดีๆ ออกมาทุกวัน เพราะว่าเฮาเห็นคือพระผิดศีลข้อกาเมเนาะค่ะเนาะ ที่เฮาเห็นเนาะ อันนั้นอันนี้ เฮาสิเห็นแต่เรื่องที่บ่ดี แต่ว่าเรื่องที่ดีให้มาเบิ่งช่องยายจิต มีแต่เรื่องดีๆ มีคนดีหลายกว่าคนบ่ดี หันจั่งซั้นประเทศเฮานั่นบ่ได้ คือการพัฒนาล่ะ คนส่วนใหญ่เขายังปกติของเขาคือมีการอบรมอีหยังทุกครั้ง แต่ว่าคนส่วนน้อย บ้านเฮาเอิ้นว่าส่วนน้อย หารออกจาก 40 50 60 ล้าน 70 ล้านแล้ว ส่วนน้อยที่ว่าเขาเจ้าเข้าประชุม มีโอกาสที่ไปยืน ณ ตรงนั้นก็บ่เกินพัน บ่แม่นว่าเขาบ่มีความรู้ เขามีความรู้เบิดทุกอย่าง แต่ว่าให้เฮามีสติ มีเหตุผล อย่าไปยึดติดคนใดคนหนึ่ง เพราะว่าคนส่วนใหญ่ของประเทศคือการพัฒนาประเทศเขาสิต่อเนื่องกันไป แต่ว่าเขาเจ้าไปในลักษณะที่ว่า 4 ปีนี้หม่องใดที่มีความเป็นอิหยังให้ผ่านจากกลุ่มนี้ พอเขาเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็มาเลือกใหม่ 4 ปีเลือกเทื่อหนึ่งคือเป็นตัวแทนเฮา ให้ตีศัพท์ให้มันดีๆ เป็นตัวแทนเฮาแล้วเขามีผลงานอิหยังให้เฮาแหน่ บ้านเฮาเอิ้นเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ไปวัดก่อน เว้านิดๆหน่อยๆ เว้านิดๆหน่อยๆ อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ ไปวัดได้หลายผู้เฒ่าหรือทางช่องยายจิตตาน้อยอิ่มใจ